ดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก
FoureverYouProject ครับ
เพราะรักนำทาง
ครับ ไม่เคยพร้อมเลยไม่เป็นไรครับ มีเสน่ห์ดี
โอเค เดี๋ยวเริ่มจากผมก่อน
โอเคไปเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อบีเวอร์ครับรับบทเป็นต้นฟ้าครับผม
สวัสดีครับ ต้นหลิวครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
สวัสดีครับ ปอนด์พลวิทย์รับบทเป็นฮิวครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธกัษมนณัฏฐ์นะครับ รับบทเป็นอีสเตอร์ครับ
สวัสดีครับบาสหัสนัทครับรับบทเป็นน็อตครับ
สวัสดีครับ maxky รชต-พิเชษโชตินะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
สวัสดีครับโอนะครับรับบทเป็นดาวตกครับ
สวัสดีครับ เงินอนุภาพหนึ่งสดใสครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับ
เพราะรักนำทาง ได้ยินชื่อซีรีส์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงเป็นเพราะรักนำทาง เอิร์ธมาเอิร์ธว่ามาลูก
อ๋อครับผมคือคอนเซปต์หลักๆก็คือจากพี่หมอสี่คนเนาะแล้วก็จากน้องๆสี่ทิศก็เลยแบบคำว่านำทางมันตอนแรกมาจากเข็มทิศอะไรอย่างงี้เขาก็เลยตีความว่างั้นใช้แบบเพราะรักนำทางเพราะว่าเราเรื่องเราทุกเรื่องอาจจะพูดถึงเรื่องของความรักครับ ประมาณนั้นแล้วก็จะชื่อแต่ละตัวละครจากแบบที่เป็นน้องๆก็จะแบบมาแต่จากแต่ละทิศอะไรอย่างนี้ครับเหนือใต้ออกตกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับสี่ทิศ
งั้นไปที่แต่ละทิศเลยครับ มีที่ไหนบ้างเริ่มจากทิศไหนก่อนดี
ของเราทิศใต้ครับ
ทิศใต้เนาะครับผม ของผมทิศใต้ก็จะเนื้อเรื่องจะมีความดราม่าที่สุดในบรรดาสี่เรื่องครับ เพราะว่าด้วยความที่ทั้งสองตัวละครจะมีปมในอดีตที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็วนมาเจอในปัจจุบันครับผม ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็รอติดตามใน part ที่สองนะครับ
ครับ
ไปครับคุณลุย
เราทิศเหนือ
ไม่ใช่
ทิศตะวันออกตะวันออก
เล่น
ตะวันออกตะวันออกครับก็ทิศตะวันออก
ใช่ครับ
เพราะว่า
ครับพี่เสน่ห์ดี
ในเรื่องก็จะเห็นว่าเราจะเป็นอาจจะเป็นคู่แรกที่ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นครับผมมี story เป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นเริ่มต้นครับ ก็อาจจะเป็นคู่ที่มาทางโรแมนติก มี comedy ปนๆมาด้วยครับ
ของเราเป็นทิศเหนือ
ทิศเหนือครับ
นะครับผมชื่อก็เป็นนอตโจฮันกับนอตนะครับผมนอตนอตเลยนะครับผมก็ทางเราจะแนวออกแนว comedy
comedy ครับ
comedy มีกัดกัดกันบ้างแบบดึงดึงกันบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็จะมีความโรแมนติกซ่อนอยู่ข้างในนะครับผม
ที่สุดท้ายละ
ครับผม
ยังไงลูก
ครับผมก็
ชอบทิศนี้มาก
ครับผมก็เรื่องของเรามันจะเป็นแนวผีๆหน่อยปะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นในเรื่องของทิศตก
ไม่เป็นไร
ครับก็จะมาจากดาวตกครับผม
ใ
ใช่ครับมาจาก
รับนิดนึงจะมีความแซ่บที่สุดในบรรดาสี่คู่ครับ
เออ
ต้องรอดูต้องรอดู
นี่
เขาบอกว่าแซ่บแซ่บยังไงครับ
ก็ฉากเรียกว่าฉาก love scene หรืออะไรเงี้ยของเขาคือต้องยกให้เขาจริงๆ
ใช่
ดุดัน
คนที่ได้ดู pilot ไปแล้วแสดงว่าคุณจะได้เห็นความแซ่บที่แซ่บมากที่สุดในบรรดาสี่คู่
นี่
ถ้าดูได้ดูแล้วนะฮะ จะจำล็อกเกอร์แดงได้
ขายเรียบร้อย
เรียบร้อย งั้นลงลึกในแต่ละทิศอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทิศตะวันออกก่อน เรื่องราวของพวกเรารายละเอียดของพวกเราเป็นยังไงครับ
ตะวันออก
เราครับ
เอาเราเลยอ๋อ
คือเรา
เอาเราก่อน
ครับ
เรื่องของพวกเราเป็นยังไงครับ
เส้นเรื่องของพวกอ่ะอยากเล่าไหม
เอาเราก่อนเลยเดี๋ยวเสิร์ฟ
เป็นเรื่องราวของความรักที่เคยเกิดขึ้นมาและเคยจากไปครับ ก็เป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลาที่เปลี่ยนไปในจุดที่เปลี่ยนไปครับ และได้ตัดสินใจว่าเราจะกลับมาเจอกันอย่างไร
ประมาณนั้นครับ
สวยงาม
ซึ่งก็จะมีปมกันในใจ แต่เราก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายเขาจะแบบยังไงกันบ้าง
มีคนคลายปมไหมครับ
มีคนคลายปม นี่แถวๆนี้เลยช่วยๆกันครับคลายปม
อ่ะ
ครับ
เหนือไหม
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
เรียง
เป็นเรื่องที่เหนือเป็นไง
อยากจะพูดไหม
เอ้ยอันนั้นของเขา
อ๋อ
ก็จริงๆของเราจะเป็นแบบ feel ลูกหนี้กับเจ้าหนี้ครับผมจะมีแบบลูกล่อลูกชนคนนี้เขาก็จะแบบมีแบบการเหมือนแอบแกล้งแต่ว่า
วางแผน
วางแผนแบบ feel วางแผนนิดนึง
มีข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้เราได้เจอกันตลอดเวลา อะไรประมาณ
จริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทุกคนต้องไปดูในซีรีส์
อ่ะทิศไหน
ทิศไหน
ตะวันตกตะวันตก
ทิศตะวันตกครับเอาจริงๆในเรื่องของ part ผมเนี่ยมันจะไปอยู่ใน part ที่2ของซีรีส์ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำครับ แต่ว่ามีแน่นอนครับ ก็ค่อนข้างที่จะเอาผมพูดคร่าวๆกันใน part ของผมมันจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นภาวะพึ่งพากันมากกว่า ระหว่างตัวละครสองตัวละคร เพราะว่าผมก็มีสิ่งที่ผมต้องการจากตัวเขาก็คือดาวตก ส่วนดาวตกก็มีสิ่งที่ต้องการจากตัวผมก็คืออาทิตย์ครับผมประมาณนี้ครับผม
อย่างที่สุดท้าย
น่าติดตามมากเลยครับ
ครับก็ภาพผมก็เหมือนที่ของพี่เงินเลยครับคือเราจะ
ใต้
ใน part ที่2ครับผม
ครับ
เรื่องก็จะมีความดราม่าที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องมารอดูกันว่าปมระหว่างเราสองคนนี้มันแบบ
เกิดจากอะไร
ใช่เราจะแก้ไขมันยังไงครับก็รอติดตามใน part 2นะครับ
ครับ
มีแน่นอนใช่ไหมฮะพี่นิว
นี่แหละ นี่แหละ
นี่แหละ
คือแบบบังคับเราต้องมีบังคับต้องมี
มือชกละ
ครับผม
ทั้งสี่ทิศเส้นเรื่องมันมาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันยังไงฮะ
นี่เริ่ม
ครับ คือมันจะเป็นความกลุ่มเพื่อน คือหมอสิที่เขาเป็นเพื่อนสนิทแก๊งเดียวกัน อยากเล่าไหมครับคุณหมอ เชิญได้นะฮะฟังหมอฟังหมอ เดี๋ยวเล่าฟังน้องๆให้
ฝั่งหมอเราก็เป็นสี่หมอครับเป็นสี่หมอที่เรียนมาด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็มีความสนิทสนมกันมาก เพราะเราอยู่เราโตกว่าอีกสี่คนเนาะเราก็เลยเป็นแก๊งที่สนิทสนมกันมาก แล้วก็คอยคุยเล่นกันตลอด อาจจะมีอะไรครับ คุณโจ
ส่งปรึกษา
อ๋อมีปรึกษา
ปรึกษา
เรื่องลงเรื่องราวใช่ครับผมก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีศูนย์มีเรื่องราวในชีวิตเราจะปรึกษาเพื่อนคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะแบบอยู่ในสี่คนนี้เพราะสี่คนนี้มันเรียกว่าเป็นแก๊งเดียวกันเลยนะครับผมส่วนก็จะมีน้องอีกสี่คนที่แบบว่ามาจากต่างทิศต่างทางกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขามารักในสี่หมอคนนี้เหมือนกันประมาณนี้
เพราะรักนำทางครับ
นี่จบสวยนะครับ
นี่แหละ
เป็นแล้ว
หล่อจัง
ไม่จากมันเป็นกองใหญ่เนาะ
ครับ
การทำงานเมื่อไหร่การทำงานในกองเป็นไงบ้างคะทั้งนักแสดงทั้งแปดคน
ไป
จริงๆแล้วผมว่า8คนมี character ที่แบบแตกต่างกันแบบคนละทางกันเลย แต่ว่าพออยู่ด้วยกันมันก็จะมีความแบบจะปั่นป่วนดีไหม
ม่วนใจ
ม่วนแต่ก็ม่วนจอยคือสนุกผมว่าเป็นกองที่สนุกมากๆเหมือน มาถ่ายมันไม่ได้เหมือนมาถ่ายทำอ่ะเหมือนมาแบบเหมือนไปโรงเรียนอ่ะเหมือนมาเที่ยวเล่น
เหมือนมาเล่นนะครับ
เหมือนมาโรงเรียนแต่เราก็จริงจังนะ
ใช่
แต่เราก็จริงจัง
โรงเรียน
ที่จริงในบทบาทในความลึกๆของตัวละครแต่ละตัวละครมันมีความยากกันอยู่บ้างไหมยากมากน้อยขนาดไหน
มีครับเอิร์ธว่ามี
อ่ะเอาล่า
แต่มันเริ่มเลย
น่าจะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เริ่มจากตัวละครตัวเองทีละคนเลยใช่ไหมครับ
อ่ะทีละคนเลยครับ
ก็ถ้าสำหรับเอิร์ธเอิร์ธรู้สึกว่าอย่างอีสเตอร์อ่ะจะเป็นความสดใสใช่ไหมครับ จะเป็นแบบสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความสดใสนั้นเอิร์ธเทียบมันคือช่วงเอิร์ธประมาณ 18 19 20 ถึงประมาณ 21 22อะไรเงี้ย ซึ่งมันต้อง throwback กลับไป ต้องกลับย้อนกลับไปเพราะว่าตอนนี้เอิร์ธก็โตขึ้นมามากแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องเอาแบบ energy ตรงนั้นนะมาบวกกับแบบตัวละครให้ออกมาแบบดูเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นความยากของส่วนของเอิร์ธที่รู้สึกว่าแบบเราต้องแบบทำไงให้ก็ได้ให้แบบว่าเอาความแบบ shine ตอนนั้นกลับมาให้ได้ครับ
ส่วนพี่ฮิวท้าทายสำหรับผมครับเพราะว่าผมตอนผมอ่านบทครั้งแรกเนี่ยผมเห็นพี่ฮิวถึงแม้ว่าจะชื่อว่าฮิวนะแต่เห็นว่าเป็นทะเล เป็นเหมือนทะเลที่กว้างใหญ่ครับ แต่มีความนิ่ง ถ้ามองจากมุมไกลๆคือนิ่งมาก แต่ถ้าพอเข้าใกล้กันมากมากเท่าไหร่มันจะยิ่งหวั่นไหวครับ มันเลยเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า การอยู่กับคนอื่นๆ กับเพื่อนกับคนที่เราไม่ได้สนใจเนี่ยมันเป็น character หนึ่งแต่เวลาอยู่กับพระอาทิตย์ของเรา เขาก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งครับ
อันนี้คือท่าพระอาทิตย์
อาทิตย์ไปเรา
ของเราของผมเหรอ
ของเรา
นอตมีความยากไหมผมว่าจริง ๆ แล้วแอบใกล้เคียงกับผมใน part หนึ่งของชีวิตก็คือแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ยากสำหรับผมอะมันใกล้ตัวผมมากค่อนข้างเป็นผม
ต้อง remind กับตัวเองเยอะพอสมควรบทนี้
ใช่ครับ แต่น้องอาจจะซนกว่านิดนึงครับ
พอกัน
นะนะ
เอาของพี่ของ
อ่าโอเค
พี่
โจฮันโจฮันขึ้นมาหน่อยอ๋อโอเคขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ตกไป
โอเคตกไปตกไปขึ้นมาเอาแล้วขึ้นมาขึ้นมาตัวโจฮันนะครับผมก็อันนี้ถามถึงอะไรนะ
ความยาก
เอาความยากโจฮันคือตอนแรกเนี่ยเราอ่านเป็นตัวอักษรตัวหนังสือเราไม่เห็นภาพหรือเราไม่เห็น reference อะไรมาก่อนใช่ไหมครับผมการที่อ่านตัวละครนี้ออกมาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความหล่อเท่มีความแบบขี้เก๊กมีความรวยมีภาษาที่ต้องใช้มีท่าทางบุคลิกที่แบบว่าแสดงออกมาที่แบบว่ามันจะเป็นของคนคนนี้ของโจฮันเท่านั้นที่มันจะสามารถทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยบางทีบุคลิกผมก็อาจจะไม่ได้เก็บครบนึกออกไหมฮะ <laughs> คือเราก็มีแบบว่ามีความหละหลวมในตัวเองหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งพอจะเป็นโจฮันแล้วเนี่ยแม็กก็ต้องค่อนข้างทำการบ้านค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะไปดู reference แบบต่างชาติ หรือว่าในชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ก็ไม่ใช่นะครับผมก็แบบว่าไปดู reference ค่อนข้างเยอะแล้วก็บวกกับว่าฝึกค่อนข้างเขาเรียกว่าฝึกบุคลิกภาพค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมในการที่มาเป็นโจฮันนะฮะก็ต่างค่อน ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีส่วนที่ต่าง ครับผม
พี่โอ๊ต
ครับผมก็สำหรับดาวตกนะครับโอรู้สึกว่าก็ค่อนข้างเห็นภาพ character ชัดเจนครับว่าดาวตกเขาเป็นคนยังไงครับเขาเป็นคนที่แบบว่า introvert ครับแล้วก็มีสุนทรียภาพมากๆครับแบบวาดรูปแล้วก็มีสัมผัสที่6ครับก็คือเขาสามารถเห็นผีได้ครับผมซึ่งความท้าทายสำหรับโอ๊ตเนี่ยคือโอ๊ตเป็นคนที่กลัวผีมากเลยครับ ซึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดเราต้องไปสวมเป็นดาวตกแล้วเราต้องเป็นโอ๊ตที่แบบเห็นผีอย่างเงี้ยมันก็คงแบบยากสำหรับในเรื่องของพวกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่ลิงก์กันครับที่แบบrelate กันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบชอบวาดรูปบางทีก็ชอบแบบมีมุมของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังมีจุดที่ลิงก์กันแล้วก็จุดที่แบบยากอยู่ครับ อะไรแบบนี้
พี่เงินครับ
ครับ
ตัวละครตัวนี้เป็นไงพี่เงิน
ครับจริงๆแล้ว ตัวละครอาทิตย์อ่ะมันก็ไม่ค่อยยากสำหรับผมนะเพราะว่ามันก็มีความคล้ายผมค่อนข้างเยอะแต่ว่า ไอสิ่งที่มันต่างกันสิ่งที่มันผมรู้สึกว่ามันต้องทำการบ้านก็คือช่วงอายุที่มันห่างกันเพราะว่า ไอตัวละครอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เรียนมหาลัยอยู่แต่ว่าตัวผมอ่ะมันจบมหาลัยมาสักพักนึงแล้วเพราะฉะนั้นการนึกถึงช่วงเวลานั้นแล้วก็ต้องรื้อฟื้นมันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบ ต้องใช้เวลาในการแบบว่า เฟ้นหามันออกมาว่าคือมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยในช่วงนั้นครับผม
พี่บิว
ครับเอาต้นหลิวก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวต้นหลิวก่อนต้นหลิวก่อนเลย
ต้นหลิวกับไต้ฝุ่นเหรอก็คล้ายๆกันแหละแบบไต้ฝุ่นมันจะเป็นคนที่อย่า <laughs> ได้ยิน ไต้ฝุ่นมันจะเป็นคนที่แบบมีอะไรให้คิดตลอดเวลาดูมีเรื่องในหัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดูเหมือนคนไม่มีแรงดูเหมือนคนนั่งง่วงเหมือนว่า
แมว
เหมือน
สุด
นั่นแหละก็เลยแบบคล้ายๆกันประมาณนี้ครับ
ครับส่วนต้นฟ้ากับผมจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากสำหรับผมเพราะว่า หลักๆ แล้วก็จะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของตัวละครในเรื่องของ character ครับผม ส่วนความแตกต่างจริงๆตอนนี้ผมยังแบบยังหาไม่เจอเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเนื้อหาแบบที่ผมได้แสดงใน part เนี้ยจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าใน part ต่อไปแบบมันจะมีความแตกต่างเกิดขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับได้ลง detail มากขึ้นเพราะเอาจริงต้นฟ้าในเรื่องนี้จริงๆแทบจะอ่านหนังสืออยู่ทั้งเรื่องเลยฮะ
จริง
ต้องติวหนังสือตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะยังไม่เห็นความต่างอะไรครับผม
เพราะรักนำทางจะพาผู้ชมคนดูไปเจอกับอะไรบ้างครับ
แน่นอนครับก็ต้องเป็นเรื่องของความรักแน่นอนเพราะว่าชื่อเรื่องก็คือรักนำทางครับต่อเลยครับ
รักแบบ
เลิศอ่ะ
ของผมแล้วกันผมมองว่าพอรักนำทางอย่างเงี้ยคือ
มาช่วยกัน
ผมว่ามันคนดูจะ relate ได้ง่ายมากครับเพราะว่าคำว่ารักนำทางคือในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็นำทางด้วยรักอยู่แล้วจะรักครอบครัวรักตัวเองรักอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือรักนำทางเราซึ่งจะไปเจอกับอะไรเนี่ยก็แล้วแต่คนครับจากFoureverYouProject ก็คงมีทั้งความสมหวัง ความผิดหวังบ้างในบาง moment ความเสียใจ ความ happy สนุกสนาน มันทั่วถึงมากๆครับมันมีหลายรสชาติมากๆที่คนดูจะได้ชมกันครับ
จริงเราในทีมนักแสดงเก่งกลุ่มนักแสดงมีความกดดันกันไหมเพราะว่าซีรีส์ไอ้นักซีรีส์มาจากนวนิยายแล้ว
ใช่
ค่อนข้างที่แบบว่าคุณมีคนติดตามมีคนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอมันกลายมาเป็นเอามาเป็นตัวละครแล้วเรามีความกดดันกันไหมว่าเอ้ยกลัวว่าคุณดูจะมีคอมเมนต์มาอัดนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหม
กดดันกันไหมครับ
กลางๆก็เฉยจะบอกว่าไงดีอะ
คิดว่าทุกคนน่าจะมี
ทุ่มเทด้วยว่า
ทุกคนน่าจะมีความกดดัน
ในตัวอยู่แล้ว
อยู่แล้วนิดนิดไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนเรื่องคอมเมนต์หรือเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่ามันติชมกันได้ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่การแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลตอนนี้มันเป็นเรื่องแบบเปิดกว้างมากใช่ครับ แล้วก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมก็จริงๆ พวกเราก็รับคำติชมมาตลอดนะครับผมว่าเอ้ยบางทีโจฮันอาจจะแบบว่าขาดอะไรไปหรือว่าเกินอะไรไปอะไรเงี้ยพวกเราก็adapt ปรับเปลี่ยนกันตลอดเวลาครับ
มีแสดงว่ามีแอบแต่ติดตาม feedback กันอยู่บ้าง
ก็มี tag มาถ้ามี tag มาเราก็จะดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถ่ายพอถ่ายทำจบแล้วตอนนี้หายความกดดันหรือยัง
ใจหายมากกว่า เหมือนที่บอกว่าแบบไปโรงเรียนอยู่ตลอดแล้วแบบอยู่ดีๆก็
จบการศึกษา
จบแล้ว
ไปด้วยแล้ว
ปิดเทอม
ปิดเทอมมันไม่ใช่ปิดเทอมแล้วมันจบแล้ว
จบแล้ว
ปิดกลางภาค
มี
ไม่ได้มี part สองปิดเทอม
ปิดเทอม
ปิดกลางภาคปิดกลางภาค
เข้ามหาลัย
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
ช่วงปิดเทอมครับ
แต่วันนี้เราจะได้ดู EP 1กันแล้ว EP แรก
ใช่ครับใช่
ความรู้สึกของแต่ละคนเป็นไงครับที่เราจะได้ดูผลงานของ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ทุ่มเทกันมา
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากว่าจะพร้อมดู EP 1มากแล้วแบบอยากดูมากเลย ตอนนี้เลย ขอพี่นิวดูพี่นิวไม่ให้ดูด้วยพี่นิวบอกรอดูพร้อมเขาโอเค ได้
แต่ละคนเป็นไงฮะกับความรู้สึกของ EP 1
ตื่นเต้นครับ ส่วนตัวเอิญรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเห็นสิ่งที่เราเล่นออกไปแล้ว มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะอะไรเงี้ยอยากรอดูแบบ feedback คนดูว่าจะชอบไหมเพราะว่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชอบหนูก็คงแก้อะไรไม่ได้แล้วแหละ ครับ
พี่นิวบอกวิชู
ใช่แต่ว่าพวกหนูทำเต็มที่กันมากๆแล้วครับ จริง ๆ แบบเชื่อว่าแบบตอนเราไปกองเนี่ยมันเรื่องมันสนุกเนาะเราเล่นก็ด้วยความสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราเล่นเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดกดดันว่าแบบอุ้ยต้องได้ต้องนั่นนี่คือเราแบบมันมีหลาย ๆ moment มากที่แบบเอ้ยอยู่ดีๆก็มาหรือบาสอะไรเงี้ยหรือแบบปอนหรืออะไรเงี้ยที่เราได้เล่นด้วยบ่อย ๆเขาก็จะแบบเสนอ choice นั่นนี่บางทีมันก็อาจจะแบบมีอะไรที่มันรู้สึกว่าพิเศษกว่าในนิยายในบางมุมอะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
เหมือนทุกคนทุ่มเทกันเกินร้อยเลยนะครับ
สุดๆครับ
สุดๆครับ
ส่วนตัวผมว่าความท้าทายของการเล่นซีรีส์ที่ทำมาจากหนังสือหรือว่าแบบนิยายอะไรเงี้ยครับมันเป็นการต่อสู้กับ ความ imagination ของคนอ่านที่เขาอ่านไปแล้วแล้วเขา imagine ไปแล้วว่า มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นภาพจะเป็นอย่างนี้อ๋อเชียงใหม่มันภาพอย่างนี้แน่ๆเลย เราเลยอยากนำเสนอนิยายเรื่องนี้ทั้ง 4 เรื่องเลยนะครับ ในมุมมองของพวกเราทั้ง 8 คนมากกว่าครับว่าจะเป็นอีสเตอร์ในมุมมองของครูฮาร์ดว่าเป็นยังไง
ครับ
นอตในมุมมองของบาร์ครับหรือว่าฮิวในตัวมองของตัวผมเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะให้ลองเปิดใจดูมากกว่าครับว่าอยากให้ลองมาค้นหาดูว่าในตัวพวกเรา 8 คนเนี่ยจะได้เจออะไรใหม่ ๆ บ้างที่นอกเหนือจากตัวนิยายมันจะเป็นยังไงครับผมก็อยากให้มาลองยิ้มไปด้วยกันมากกว่า เพราะแน่นอนว่าเราจะให้รอยยิ้มไปครับ
มาเบาสมองมาแบบหาอะไรเบาสมองดูกันดีกว่า
จริง
แบบว่าได้ความ happy ได้รอยยิ้มกลับไป
ถูกต้อง
คนอื่นล่ะครับคนอื่น
เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ถ่ายทั่วทุกทิศเลยครับ
location เยอะมาก
ถ่ายทั่วทุกทิศเลยครับ
เยอะมากกับการทำงานที่แบบอุ้ยไปกันเกือบทุกทิศแล้ว
พี่นิวบอกว่าแบบ
สวย
โลที่นี่โลเรื่องนี้แพงมาก โลเรื่องนี้แพงมากไปเยอะไปหลายที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่อะไรอย่างนั้นไป
ใช่
อาจจะได้เห็นมุมที่คนไม่ค่อยได้เคยได้เห็น
ไม่น่าจะเป็นมุมใหม่ ๆ ที่ในซีรีส์หรือว่าเรื่องอื่นๆ ไม่ค่อยได้เห็นกันมากกว่าครับเป็นแบบ mood ผมว่าน่าสนใจคือเรื่องภาพด้วยครับ เรื่องภาพ mood and tone ที่ทีมกล้องจริงๆก็ปั้นกันมากๆด้วย ทั้งปั้นทั้งงานภาพงานแบบ location ต่างๆ ใช่แบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับจริงๆมันมีหมดเลย ก็เลยอยากจะเสนอดูครับว่าของคนอื่นเป็นไงเพราะของผมเนี่ยมันสวยงามมากๆจะในทะเลมีทะเลมีแบบขึ้นเขาไปเชียงใหม่ลงอะไรต่างๆครับ
ครบผมว่าครบ
ครบแน่นอน
นอกจากครบเรื่องของเราซีรีส์ของเราครบรสเหมือนกัน
ครบรส
อยู่แล้วครับ
จริงๆใช่ไหม
มีครับมี
ครบ
มีชัวร์
ครบช่อง
มีหมดมั่นใจเลยว่ามีครบครับ
อ่ะโอเคงั้นให้ฝากเลยกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ฝากช่องให้ฝาก
ไปเลยพี่บาส
ไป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 
ได้ข่าวว่าเขาไลฟ์อยู่นะ
อ๋อ
ครับผมฝาก FoureVER YOU Project ด้วยนะครับ เพราะรักนำทางนะครับ ทางช่อง
GMM 25 นะครับ on air วันแรก 3 ตุลาคมนี้นะครับ ทุกวันพฤหัส2ทุ่มครึ่งนะครับ rerun ทาง WeTV ครับ
โอเคฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ครับเย้